Thailand Smiles with you ยิ้มให้โลก ให้โลกยิ้ม เดินทางอุ่นใจ ปลอดภัยไปกับกรมทางหลวง ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิป มีวางจำหน่ายแล้วที่ King Power Big C ราชดำริ Foodland Gourmet Market Cafe Amazon และช่องทางออนไลน์ชั้นนำ
ครับเดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูพื้นที่ที่เรา ขุดขั้นบันไดบริเวณพื้นที่ที่เป็นภูเขาดั้งเดิมซึ่งเป็น ไร่ข้าวโพดแต่ปัจจุบันนี้ผมได้ทำเป็น สวนไม้ผลครับแล้วก็ผสมผสานกับพวกไม้ยืนต้นต่างๆครับเดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูครับ ครับนี่ก็จะเป็นพวกทุเรียนนะครับ ครับมันนี่ปลูกเมื่อต้นปีนะครับ นี่หมอนทองครับ นี่หมอนทอง ครับซึ่งพื้นที่ ในการปลูกไม้ผลผมก็จะใช้พลังงานแสงอาทิตย์โดยใช้ปั๊มโซลาร์เซลล์ครับ ครับซึ่งก็ได้ สูบน้ำจากข้างล่างขึ้นไปไว้บนถังน้ำข้างบนครับ ครับเพื่อใช้ในการ รดน้ำต้นไม้ที่เราปลูกไว้ครับในช่วงหน้าแล้งครับ ครับนี่เป็นขั้นที่2นะครับ ขั้นนี้เราก็จะปลูกไม้ผลประเภทเงาะครับแล้วก็พวก น้อยนาแล้วจะสังเกตเห็นว่า บริเวณพื้นผมจะทำเป็นคลองไส้ไก่เพื่อเป็นการรับน้ำจากภูเขา เพื่อเป็นการรับน้ำให้ซึมซับลงดินนะครับครับ ครับในการทำสวนผมจะใช้ การทำในระบบ เกษตรอินทรีย์ก็คือ การไม่กำจัดหญ้าด้วยยาฆ่าหญ้าผมจะใช้วิธีการ ใช้เครื่องตัดหญ้าตัดซึ่งก็ หญ้าที่ได้ก็จะเป็นลักษณะ เป็นการห่มดินครับครับในขั้นนี้นะครับก็จะมีความยาวประมาณ150 เมตรครับ พืชที่ผมนำมาปลูกก็จะเป็นพวก เงาะแล้วก็พวก น้อยนาขั้นนี้สำหรับขั้นนี้ครับสำหรับการบำรุง ไม้ผลที่ผมปลูกอย่างเช่นขั้นนี้ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยเงาะแล้วก็น้อยนาผมก็ จะใช้พวก ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกแล้วก็น้ำหมักชีวภาพที่ผมทำขึ้นโดยการนำหน่อกล้วยมา หมัก เพื่อเป็นการกระตุ้นความเจริญเติบโตของพืชที่ปลูกครับเหตุผลที่ผม ทำเป็นขั้นบันไดเนี่ยเนื่องจากว่า เพื่อเป็นการ ชะลอการไหลของน้ำ จะสังเกตว่า เมื่อฝนตกลงมาเนี่ยครับ น้ำก็จะ ลงมา เป็นขั้นๆตกมาโดยไม่ไหลทีเดียวลงไปเลยครับแล้วนอกจาก มาพักที่ขั้นบันไดแล้วก็จะมีคลองไส้ไก่เพื่อเป็นการ ให้น้ำได้ไหลเวียนในพื้นที่ครับและจะสังเกตเห็นว่าแต่ละขั้นเนี่ย ผมจะไม่มีการถางหญ้าและจะสังเกตว่าแต่ละขั้นก็จะมีหญ้าแฝกด้วยเนื่องจากว่าต้องการ ให้เป็นตัวที่จะยึดดินไม่ให้ พังทลายลงมาแต่ละขั้นครับซึ่งหญ้าแฝกนี่ก็ ปลูกไว้นานแล้วแต่ว่า ก็ยังหลงเหลืออยู่บ้างครับแต่ว่าส่วนใหญ่เราก็จะใช้หญ้า ที่เกิดขึ้นในพื้นที่เป็นตัวยึด พื้นดินไว้แต่ละขั้นครับครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูขั้นที่เราทำถังเก็บน้ำไว้ครับ ซึ่งเป็นขั้นที่5ครับ ครับขั้นนี้เป็นขั้นที่3นะครับก็จะสังเกตว่า มีไม้ผลก็คือส้มโอครับซึ่งส้มโอนี่ผมก็จะ ขยายพันธุ์จากต้นแม่ที่อยู่ด้านล่างครับมาปลูกครับแล้วก็ผสมกับไม้ดั้งเดิม ในแต่ละขั้นเช่นก็จะมีไม้ตะแบกพวกไม้ หลายๆอย่างครับประดู่อะไรก็มีครับครับ ครับ ผมจะพาไปดูการจัดการน้ำบริเวณ พื้นที่ที่เป็น ภูเขา ที่ผมปลูกไม้ผลต่างๆนะครับซึ่งจะเห็นว่าการจัดการน้ำที่ผมทำก็คือ การสร้างถังเก็บน้ำซึ่งจะเห็นว่ามี4ถังด้วยกันครับก็จะสูบน้ำ จากบ่อเก็บกักน้ำขึ้นมาพักไว้แล้วก็กระจายน้ำ ยังต้นไม้ต่างๆโดยใช้ระบบท่อครับ เพื่อให้ พืช ในช่วงหน้าแล้งครับซึ่งหน้าฝนนี่ก็ใช้น้ำฝนครับซึ่งการสูบน้ำนี่ก็จะใช้โซลาร์เซลล์พลังแสงอาทิตย์ข้างล่างที่เห็นนะครับ ครับนี่ก็คือท่อน้ำที่ผมวางมาจาก ข้างล่างครับบริเวณ โซลาร์เซลล์นะครับขึ้นไป บนยอดเขาอีกทีหนึ่งครับก็จะสังเกตเห็นมี แอร์แวร์ซึ่งเป็นระบบในการเพิ่มความดันน้ำครับน้ำ ที่ข้างล่างนี่เกิดจากการที่ผมปลูกป่า จะเห็นสังเกตจะมีป่าเต็มไปหมดเลยซึ่งแต่เดิม บริเวณนี้จะแห้งแล้งไม่ค่อยมีน้ำหลังจากที่ผมสร้างป่าขึ้นมา ก็จะ มีน้ำลักษณะเป็นน้ำซับ ที่ไหลออกมาจาก ภูเขาครับซึ่งจะไหลทั้งปีครับแล้วผมก็ ทำบ่อเก็บกักน้ำไว้ประมาณ11บ่อรอบบริเวณพื้นที่ทั้งหมดซึ่งน้ำที่ใช้ ในการทำเกษตรนี่เหลือเฟือเลยครับตลอดทั้งปีครับ จุดนี้เป็นจุด เก็บกักน้ำที่ใช้ในการเกษตรที่สวนผม น้ำที่เห็นไหล จอกๆ เป็นน้ำที่ซึมออกมาเองโดยธรรมชาติจากการที่ผมปลูกป่าทั้งหมดเนี่ยครับ ก็หลังจากนั้นก็จะเกิด ลักษณะเหมือนการเป็นการเก็บน้ำแล้วก็ จะปล่อยออกมาตลอดทั้งปี แล้วผมก็จะทำเป็น ทำนบ เก็บกักน้ำลงเป็นช่วงๆลดหลั่นไปตามพื้นที่มีทั้งหมด 11 บ่อ ซึ่ง แต่ละบ่อนี่ผมก็จะเลี้ยงปลา ครับก็จะเป็นปลากินพืชทั้งหมดนะครับ เช่นปลาตะเพียนปลานิลปลายี่สกอะไรต่างๆเนี่ยแต่ว่าผมเลี้ยงแต่ไม่เคยจับมากินเลย <laughs> เลี้ยงเป็น10 ปีแล้วครับทั้งปลาแรดปลาอะไรต่างๆเหล่านี้ครับซึ่ง แต่ละบ่อที่ผมเก็บกักน้ำผมก็ทำเป็นลักษณะเป็นฝาย กั้นเป็นฝายดินซึ่งแต่ละฝายผมก็จะปลูกกล้วย ซึ่งเป็นกล้วยที่ได้รับ มาจากมูลนิธิกสิกรรมธรรมชาติโดยท่านอาจารย์ยักษ์ท่านวิวัฒน์ศัลยกรรมธร ได้มอบให้มาจำนวน15 หน่อเมื่อประมาณ3 ปีที่แล้ว ซึ่งตอนนี้ผมก็ขยายเต็มพื้นที่ ประมาณ100 กว่าหน่อแล้วนะครับก็ ตอนนี้เป็นที่ต้องการของตลาดเขามารับซื้อถึงบ้านเลยนะครับให้หวีละ20 บาทครับ ก็สามารถเป็นรายได้อีกอย่างหนึ่งก็สามารถภรรยาก็จะเป็นแปรรูปเป็น กล้วยฉาบอะไรประมาณนี้ส่วนด้านหลังที่เห็นครับก็จะเป็น ป่า3อย่างประโยชน์4อย่าง ซึ่งก็จะมีพวกไม้ยืนต้นเช่นไม้สักไม้พยุงยางนาต่างๆเหล่านี้เป็นต้น ไม้ใช้สอยเช่นพวกไม้ไผ่ ครับแล้วก็ ไม้ กินเช่นผมปลูกทุเรียนแซมไป หลายสิบต้นแล้วซึ่งอยู่ในป่านะครับแล้วก็จะมีพวกหวายพวกอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นครับซึ่ง เรียกว่าป่า3อย่างประโยชน์4อย่างซึ่งก็ ทำให้พื้นที่นี้อุดมสมบูรณ์ เป็นป่าเขียวแล้วก็สามารถที่จะเก็บกักน้ำได้แล้วก็ให้น้ำอย่างที่เห็นเนี่ยครับ ตัวอย่างที่จะนำเสนอว่า สามารถเป็นตัวชี้วัดความสมบูรณ์ของพื้นที่ก็คือ ผำครับซึ่งอยู่ในบ่อเนี่ยนะครับลักษณะเป็นคล้ายๆสาหร่ายเม็ดเล็กๆสีเขียวครับ ก็ทางภาคอีสานนี่ก็จะใช้ ไป ประกอบอาหารครับก็แสดงว่าที่นี่มีความอุดมสมบูรณ์ซึ่ง จะมีที่นี่ที่เดียวในบริเวณหลายๆหมู่บ้านแถบนี้ ก็จะปรากฏขึ้นที่เนี้ยที่ของผมเนี่ยครับ ก็แสดงว่าบริเวณนี้หลังจากที่มีการฟื้นฟูมีการปลูกไม้ อะไรต่างๆนี่ทำให้บริเวณนี้เกิดความสมบูรณ์จน สามารถที่จะเกิดผำขึ้นได้ครับ ครับส่วนนี้นอกเหนือจาก จะเป็นกล้วยหินแล้ว ไม้ผลอีกอย่างหนึ่งเป็นพวกฝรั่งครับฝรั่งพันธุ์กิมจู แล้วก็ที่เห็นนี่ก็คือเป็นทุเรียนครับทุเรียนพันธุ์หมอนทองแต่ที่ เห็นมี2ต้นเพราะว่าอีกต้นหนึ่งจะเป็นพันธุ์พื้นเมืองซึ่งเดี๋ยวหน้าแล้งผมก็จะทำการเสริมรากก็คือเอามา ติดกันเนี่ยครับก็จะได้เป็น2รากครับครับฝรั่งกิมจูนี่ก็ปลูกมาประมาณสัก4ปีแล้วครับ ซึ่งก็ให้ผลผลิตส่วนใหญ่ก็จะให้เพื่อนบ้านกินบ้างแล้วเหลือก็ขายประมาณนี้ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ครับส่วนใหญ่ <laughs> ลูกหลานเขาไปกินครับ ครับสำหรับทุเรียนคาดว่า อีกประมาณ5ปีก็น่าจะให้ผลนะครับ ก็คิดว่า ก็จะเป็นพืชตัวหนึ่งที่สามารถที่จะ สร้างรายได้ให้กับครอบครัวเรา ครับเพราะว่าณปัจจุบันนี้ราคาทุเรียนก็อยู่ในเกณฑ์ดีครับก็เลยคาดหวังว่า น่าจะเป็น ไม้ผลอีกที่หนึ่งที่สร้างรายได้ให้กับเราเพราะว่าทุเรียนไม่ได้สามารถปลูกได้ทั่วไปนะครับ หลายสวนที่หลายที่ที่ปลูกแต่ว่าไม่ประสบผลสำเร็จตายแต่ว่าที่หินโง่นี่สามารถปลูกได้ผมว่าบรรยากาศที่นี่น่าจะคล้ายที่อำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์เพราะว่ามีโอกาสได้ไปดูงานมาแล้วครับคล้ายๆกันแล้วก็ผมคิดว่าแล้วก็มีตัวอย่างที่ให้เห็นแล้วว่าสามารถให้ผลได้แล้วครับทุเรียนเนี่ยผมว่าความพิเศษของมันก็คือ ในเรื่องของน้ำครับ ที่สาเหตุที่ทำให้ทุเรียนตายมากก็คือหน้าแล้งไม่มีน้ำครับสำหรับผมนี่คิดว่าคงไม่มีปัญหาเรื่องเพราะว่า มีน้ำอุดมสมบูรณ์ครับ สำคัญที่สุดคือเรื่องน้ำครับทุเรียน
ยังไม่จบนะครับ ช่วงหน้ากลับมาพบกับเรื่องราวชีวิตที่มีความสุขแบบพอดีพอดีของครูศิลากันต่อ หากอยากรู้ว่าเคล็ดลับการใช้ชีวิตให้มีความสุข และมีคุณค่าแบบครูศิลาเป็นอย่างไร รอติดตามชมในช่วงสุดท้ายครับ